สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คะกันไป อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ตุลาคมนะคะ อ่า ลัคนาก็ดูได้นะ นี่เป็นศาสตร์ตะวันตกค่ะ อ่า ลัคนาศาสตร์ไทยก็ดูได้ ถ้านี้พูดอะไรผิดก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะ อ่า มาดูให้สำหรับคนที่คลุมเครือ แล้วก็มีคนรักเก่าให้ด้วยนะคะ ปิดท้าย จากไพ่นะคะสำหรับคนที่คลุมเครือชาวราศีกันย์ อืม ช่วงนี้คุณมีตัวเลือกเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ อาจจะเป็นเพศเดียวกันด้วยค่ะ คือเหมือนคุณเจ็บหนักมามากกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะในเรื่องนี้ เพราะเรื่องบุคคลที่สามที่เข้ามาพัวพันทำให้คุณต้องแบบเจ็บอยู่ตลอดเวลา คุณเริ่มจะแบบรักษาตัวเองได้แล้ว คุณเริ่มจะเข้มแข็งกับตัวเองได้แล้ว ด้วยความที่คุณอาจจะนิ่งๆกันไป เจ็บมากกับความรักความสัมพันธ์นี้ ด้วยความที่สองคทาค่ะ คุณก็มีการรอคอยให้เขาติดต่อมาและสื่อสาร ความรักความสัมพันธ์ของคุณเขามีตัวเลือกหรือเขามีบุคคลอื่นหรือเปล่านะคะเพราะมีไพ่ The Emperor นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณหรือมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ด้วยความที่แบบเหมือนคุณก็อีโก้สูงเหมือนกัน ด้วยความที่สามถ้วย ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นในรูปแบบพี่น้องหรือเพื่อนก็ได้ค่ะ Justice ค่ะ อ่า คือชาวราศีกันย์ต้องการความชัดเจนและความถูกต้องค่ะ แต่ด้วยความที่คุณเงียบนิ่งกับมากกับเขามากเลยนะตอนนี้ไพ่ The Magician ค่ะ เขาจะสื่อสาร เขายังไม่หายไปจากคุณหรอกนะ มีไพ่พระขึ้นมา คุณอาจจะทำบุญร่วมกันไว้ มันเลยเหมือนประมาณที่ว่าคุณยังกลับมาหากันและกัน หรือคุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขากลับมา ไพ่ก็ยังมีการวนกลับมา มาเพราะความถูกต้อง เพราะความชัดเจนค่ะ อ่าถ้าจากไพ่ก็คือเหมือนประมาณที่ช่วงนี้มันดูนิ่งๆ ดูแข็งๆใส่กันจัง แต่ไพ่ก็ยังบอกว่า อ่า เขาคนนั้นยังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแหละ คุณรู้สึกว่าเขายังเป็นคนที่ อ่า เป็นพ่อของลูกก็ได้ แม่ของลูกก็ได้ เลยเหมือนประมาณที่ทำไมช่วงนี้เขาดูเงียบๆ นิ่งๆ ใส่คุณจังนะ ถ้าจากไพ่ อาจจะเป็นชาวราศีกันย์ค่ะ ตุล สิงห์ค่ะ พฤษภ เมษค่ะเขาอาจจะเป็นพ่อไม้หรือแม่ไม้ที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ คนนี้อาจจะมีเจ้าของก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะมันมีเรื่องบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณอาจจะไปเป็นบุคคลที่สามสำหรับเขา ขอไพ่หน่อยค่ะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีกันย์คะ อ่ามันเหมือนประมาณที่ว่าเขาอยากจะพักใจนะตอนนี้เขาบล็อกตัวเองมากค่ะเขาสร้างกำแพงให้กับตัวเอง นะคะไพ่บอกว่ามันอาจจะเป็นการที่เขาอาจจะหยุดหยุดพูดคุยกับคุณแหละไพ่ถามว่าเขาชอบคุณไหมเขาชอบมีไพ่ The Lover แต่ด้วยความที่ใครสักคนนึง มีบุคคลที่สามก็คือมีเจ้าของอยู่แล้ว Wheel of Fortune ค่ะเขาอยากเริ่มต้นอยากเริ่มต้นกับคุณเนี่ยแหละอยากให้แบบเหมือน ใครสักคนหนึ่งที่แบบเป็นโสดจริงๆเป็น ไม่มีพันธะจริงๆก็คือเหมือนอยากกลับมา เริ่มต้นเป็นครอบครัวหรืออยากจะเป็นคนรักนี่แหละไพ่ The Devil ค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณพูดได้เลยว่ามันเป็นเรื่องมือที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อ่าเขาก็เจ็บเช่นกันค่ะไม่ใช่คุณเจ็บคนเดียวนะถ้าจากจากไพ่อ่าพยายามคุยแต่คุยน้อยพยายามบล็อกอยู่ในตัวเองไพ่ Judgment ไพ่บอกเลย ถึงคุณจะไม่ได้คุยกันหรือว่าคุณหันหลังให้กันไพ่บอกมีการวนกลับมาค่ะอาจจะไม่ใช่ตอนนี้เห็นไหมไพ่บอกคุณเป็นคู่อดีตชาติค่ะมีหกถ้วย มันเลยเหมือนประมาณที่ว่าวนกลับมา อ่าณตอนนี้ก็ก็คือเหมือนเขาอาจจะปล่อยคุณไปก่อน ไพ่ยังบอกว่า เขาอะมีความรู้สึกมากกว่าคุณมากกว่าคุณที่คุณรู้สึกกับเขา แต่เขาก็เลือกที่ว่าจะให้มันจบเลือกที่จะพักร่างเลือกที่จะไปหา ที่มัน เขาอยู่แล้วเขาแฮปปี้สบายใจกว่านี้ อ่าด้วยความที่ที่แบบเหมือนไพ่ The Star เนาะต่างคนต่างอยู่ คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์และก็ อ่า ประมาณที่ว่ามีชื่อเสียงในวงการประมาณนี้ เขาเจ็บนะไม่ใช่เขาว่าไม่เจ็บนะดูจากไพ่เขาก็ชอบคุณค่ะแต่ว่ามันความรักความสัมพันธ์น่ะ มันเป็นเรื่องของบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้อง มันดูเหมือนไม่ค่อยชัดเจนก็เลยเลือกที่จะเดทดีกว่าให้มันจบ ต่างคนต่างไปก่อนไหมอ่าแต่ไพ่บอกว่ามีการกลับมาค่ะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็หกถ้วย แล้วก็ Judgment กลับมาค่ะเพราะเหมือนคุณอาจจะเป็นคู่กันอาจจะเป็นชาวราศีมิถุนมังกร แล้วก็กลุ่มพิจิ เมษค่ะ อาอาจจะเป็นพ่อไม้หรือแม่ไม้ที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะมาดูแนวโน้มอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นในรูปแบบไหนคะ ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะ แนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะความรักความสัมพันธ์คุณจะเป็นในรูปแบบไหนคะ อาอาจจะมีอีโก้ใส่กันเนาะ Judgment คุณเป็นคู่กันค่ะ ได้วนกลับมานะ คนรักที่คลุมเครือ คุณเจ็บมากทีเดียว เจ็บกับความรักความสัมพันธ์นี้ แต่คุณโหยหาเขามาก อ่าไพ่ The World ค่ะ คุณคิดว่ามันคงจะกลับมาไม่ได้แล้วอะคงจะต้องปล่อย คุณอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน คุณอาจจะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน อยู่คนละอำเภอหรือจังหวัดก็เป็นไปได้ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่ดื้อและหัวรั้นเหมือนกัน นะ คุณก็ไม่ต้องการที่จะให้มันจบอะ ไพ่บอกว่า คุณพยายามใจเย็น พยายามใจเย็นใช้ความคิดอะไพ่บอกว่าคุณยังรักเขาอะยังโหยหา คุณยังมองปัญหาตรงนี้อยู่ จะแก้ไขยังไง ไพ่ก็บอกว่าเหมือนต้องใช้เวลาหรือเปล่า ส่งกระทา ถ้าเขาใช่เขาคงจะแบบว่าวนกลับมาหา แต่ไพ่ก็บอกว่ายังวนกลับมาค่ะ เพราะว่าคุณยังรักกัน อ่า เจ็ดเหรียญค่ะ คุณคิดที่จะทำอะไร แต่คุณก็ยังไม่ได้ทำเนาะ ไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมี อ่า คนที่มีเจ้าของแล้ว ต่างคนต่างนิ่ง นิ่งมากทีเดียว แต่ก็ยังแบบว่าเป็นรักที่มันผิดอะ แต่ใจมันยังถึงกัน ไพ่แปดดาบ แปดดาบในที่นี้ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าความรักอะมันน่าจะเป็นไปได้ยากอะมันดูเหมือนมันบล็อกตัวเองไปหมดเลยอะ หรืออาจจะมีการบล็อกกันค่ะ แต่ไพ่บอกว่าถึงจะบล็อกไงไพ่ Judgment คุณก็ปลดบล็อก ไพ่บอกว่าอ่าคุณยังรักอยู่ เขาก็รักคุณเช่นกันค่ะ ถ้าจากไพ่ก็คือความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นในรูปแบบเพื่อนกันไปก่อนไหม หรือในรูปแบบพี่น้องกันไปก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าจากไพ่ เพราะมันเป็นการที่คุณก็รักกัน เขาก็รักคุณเช่นกัน ไพ่ Judgment คุณยังมีการสื่อสารและพูดคุยได้ติดต่อกันอยู่อย่างเงี้ย เป็นระยะยาวอยู่เหมือนกัน นะ อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะ อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนเมษค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ขอไพ่แนะนำหน่อย ไพ่แนะนำให้กับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันหน่อยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้สื่อสารเร็วๆนี้นะ ชาวราศีกัน มันเหมือนประมาณที่ว่าชาวราศีกันได้คิดทบทวนในเรื่องราวต่างๆก่อนเนาะ ไพ่บอกว่า คุณก็ปล่อยแหละ คุณก็ปล่อย แต่คุณก็คิดเหมือนกันว่าจะกลับมาสื่อสารและพูดคุยไหม ก็มีเกณฑ์ที่จะได้สื่อสารและพูดคุยกันนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ มาดูให้กับคนรักเก่าของชาวราศีกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นในรูปแบบไหนค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะเกิดขึ้นแล้วหรืออาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ค่ะ ฟังไว้เป็นแบบแนวทาง ทำให้ความทำให้ชีวิตดีขึ้นจะดีค่ะ ขออภัยค่ะ คนรักเก่าของชาวราศีกัน ช่วงนี้คุณรู้สึกเหนื่อยจัง ดูเหมือนเขาอีโก้เหมือนกันค่ะ สิบถ้วยเหมือนตอนนี้คุณอยู่กับครอบครัวไปก่อน มีไพ่พระคุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขากลับมาแน่เลย กลับมาพูดคุย กลับมาสื่อสาร แต่สี่กระทาค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณยังมั่นคงกับเขาอยู่อะไพ่ The Chariot อ่าไพ่ The Hanged Man คุณรู้สึกว่า มันเหมือนประมาณที่ได้เสียของรักไปแล้วอะ คุณอาจจะมีการบล็อกกันไปอยู่เนาะ แต่ไพ่บอก Judgment แล้วก็ไพ่ The Chariot มีการวนกลับมาค่ะ มีการวนกลับมาของคนรักเก่า ในที่นี้คุณยังโกรธเขามากทีเดียวด้วยความที่สองดาบ คุณก็ยังลังเลอยู่ แต่คุณก็ยัง เป็นห่วงเขาและห่วงเขาอยู่เหมือนกัน ไพ่บอกเขาน่าจะมีเจ้าของไปแล้วนะ คนคนนี้ ไพ่บอกว่าประมาณที่ว่ามีเกณฑ์ที่จะกลับมากลับมาวนเวียนกันอยู่ แต่ในที่นี้คุณอาจจะแข็งแข็งใส่เขา รู้สึกกักตัวเองเหมือนกันค่ะ นะ ความสัมพันธ์นี้นะ แต่มีไพ่พระคุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขากลับมา ไพ่บอกว่ากลับมาค่ะ Judgment อ่า แต่กลับมาในที่นี้เขามีเจ้าของแล้วสิ อืม อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎค่ะ พฤษภ เมษค่ะ มาดูซิเขาคิดยังไงกับกับชาวราศีกันค่ะ ขอไพ่ค่ะ ขอโทษนะคะ อาจจะแบบ อืม รบกวนนิดนึงผม <laughs> ขอไพ่ค่ะ เขาเห็นว่าคุณมีตัวเลือกเยอะเหมือนกันนะ ชาวราศีกัน เขาแอบส่องแอบดูคุณอยู่เหมือนกัน เหมือนประมาณที่ว่า เขาก็คิดว่าคุณทำอะไรลับหลังเขาหรือเปล่า ว้าว ช่วงนี้เขาแอบหึงแอบหวงคุณมากทีเดียวค่ะ แต่แอบหึงเงียบๆนะ เหมือนเขาก็โกรธๆคุณเช่นกันเหมือนกันไพ่เดท แต่เขาก็กลับมาคิด อืม มันจบไปแล้วอ่ะ ก็มันเป็นเรื่องของเวลาดีกว่า ไพ่ Judgment ในความรู้สึกตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกกับคุณแล้ว เขาแอบส่องแอบดูว่าคุณน่ะ อยู่กับใคร มีใครหรือเปล่า แต่เขาก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันกับความรักความสัมพันธ์ที่มันมีใครสักคนหนึ่งที่มีเจ้าของ ไพ่บอกว่าเขาได้รู้สึกว่าเขาเสียของรักไปแล้ว เขาได้รู้สึกตัวแล้ว เขาอยากคุยนะ ก็แค่ได้ความคิด แต่ไพ่บอกว่า Judgment มีโอกาสได้พูดคุยค่ะ แต่ในที่นี้นิดยังไม่เห็นเลยว่าใครจะเป็นคนเริ่มต้นก่อน นะ นี่คิดว่าน่าจะมี อ่าตัวช่วย อาจจะเป็นพี่น้องหรือญาติหรือเพื่อนช่วยประสานให้พูดคุยกันค่ะ ช่วงนี้ก็ Hermit ค่ะ อ่า มันเหมือนประมาณที่ว่าเขาก็เก็บตัว เขาเลือกที่จะนิ่งดีกว่า เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีสิทธิ์อะไรกับคุณ แต่ไพ่ยังห่วงหาคุณอยู่นะ เออเขายังชอบคุณอยู่ อาจจะไปดูเรื่องราวเก่าๆที่เป็นคุณอยู่ ก็อาจจะเป็นการดูรูปดูอะไรคิดถึงคุณอยู่ประมาณนี้ เพราะมีไพ่ Judgment คุณดวงยังถึงกันอยู่ นะ ชาวกันก็ Judgment อยากกลับมาเหมือนกันนะ แล้วก็ อ่าคนรักเก่าคุณก็อยากกลับมาแต่ปัญหากลับมาในที่นี้มันเป็นรักสามเศร้าอืมอาจจะเป็นชาวราศีมิถุนค่ะ พิจิกกัน ด้วยกัน ขอไพ่ แนวโน้มอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคนรักเก่าค่ะ อาจจะแข็งๆใส่กันหน่อยเนาะ ไพ่ The Tower มันเหมือนประมาณที่ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะพัง แต่ไพ่ The World ไพ่ The Devil เก้าถ้วยค่ะ คือเหมือนชาวราศีกันยังแข็งๆอยู่อ่ะ มันเหมือนเป็นการที่ความรักความสัมพันธ์มันมีเรื่องบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องมาพัวพัน ก็คืออาจจะโกรธแหละ แล้วก็ด้วยความที่เขาก็น่าจะมีตัวเลือกเยอะด้วย เหมือนประมาณที่ว่าคุยแล้วก็เหมือนงัดข้อกันตลอดอ่ะ คุยกันน้อยมาก แต่มีการแอบหึงแอบหวงอยู่นะ ชาวราศีกันมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาชอบค่ะ ตัวเลือกเยอะเลย อาจจะเป็นเพศเดียวกันก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าจากไพ่ก็ช่วงนี้เขารู้สึกโหยหาคุณค่ะ อ่า อยากจะพูดคุย เหมือนเขาตัดคุณไม่ได้ เขาอยากจะมาพูดในสิ่งที่เขาไม่ได้พูด เขาอยากจะพูด ต่างๆในเรื่องของความถูกต้อง ในความที่ชาวราศีกันอาจจะเข้าใจผิดในเรื่องของเขา เหมือนเขายังกลับมาเพื่อจะกักกักคุณอยู่ เพราะยังรักยังชอบอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาพัวพันด้วยนะ ถ้าจากไพ่ อ่า เขาอยากกลับมาสองเหรียญ The Devil ตัดกันไม่ขาดค่ะ มีวนกลับมาพูดคุยนะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรค่ะ หรือเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน ราศีตุลค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะ ขอไพ่แนะนำกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันหน่อยค่ะ ว้าว ไพ่เด่นค่ะ มีเกณฑ์กลับมานะ ชาวราศีกัน เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้ว เป็นเทพบุตร เป็นนางฟ้าของเขาแล้วค่ะ ดีใจด้วย นี่ไง เห็นไหม เป็นแม่ของลูก เหมือนประมาณที่ว่าเขาอาจจะมีใครมาบอกเขาแหละว่า เอ้ย คนนี้ดีนะ นู่นนี่นั่นนะ ทำไมไม่กลับไป เป็นแม่ของลูก พ่อของลูกได้นะ ก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเสี่ยม เสี่ยมสอน อ่า คนรักของคุณ คนรักเก่า เพื่อให้รู้สึกว่า เอ้ย คนนี้เป็นคนที่ใช่ ทำไมไม่กลับมา ไพ่มีเกณฑ์กลับมาค่ะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลย ก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับนี้ด้วยนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างค่ะ สวัสดีค่ะ